ปัดต่อสกิปอู้ มีทีมรับสู้ของคิริโตะด้วย ไฟเดอร์วูม อู้ย เฮ้ย ด็อกเตอร์ไม่ตายเหรอ เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction Skibidi Toilet จักรวาลหลักจากช่องคุณ DaFuqBoom ซึ่งมีการปล่อย อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยนั่นเองครับผม มีหลายคนสอบถามว่าเอ๊ะพี่ลืมทางด้านของ Skibidi Toilet ไปแล้วหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ผมติดงานพากย์แข่งเกม Identity Five ซี โอ เอ เจ็ด ติดต่อกันมาถึง สิบ วันเลยนั่นเอง โดยในช่วงนี้ผมก็เริ่มจะว่างเว้นครับ ก็เลยจะมาทำการ reaction Skibidi Toilet กันต่อ แล้วก็ทางด้านของคลิปรีวิวอื่นๆ ก็จะเริ่มกลับมาทำแล้วด้วยนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันขอย้อนความหลังกันนิดนึง โดยใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นั้นหลักๆ ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่าง G-Man Toilet กับ Astro Toilet ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Astro Toilet มีทั้งความโหดแล้วก็ความเก่งแบบสุดๆ ส่วนทางด้านของ G-Man Toilet นั้นจัดหนักจัดเต็มด้วยความเหลี่ยมล้วนๆฮะ แล้วก็เป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะ Astro Toilet ไปได้ โดยในช่วงท้ายของ อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นั้นจะมีการปรากฏตัวของมหา titan ทั้ง สาม คนของกลุ่มอาริอันที่มีความพยายามจะจัดการ G-Man Toilet แต่ว่าทางด้านของ G-Man Toilet ก็ใช้ความเหลี่ยมแล้วก็หลบหนีไปได้ครับ และนั่นก็คือความเดิมใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นั่นเองฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่งจะเป็นยังไงนั่นเองฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนผมพร้อมแล้วสำหรับ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่งจากช่องคุณ DaFuqBoom อันนี้คือย้อนเหตุการณ์ไปไกลมากเลยนะ เป็นตอนที่ Plunger Cameraman กับ Black Speaker Man คือแตก แล้วคือแบบว่ามันแตกจริงด้วยนะ ไม่ได้แบบแกล้งแตก โอ้โห ฮะ คือย้อน อ๋อ มันเป็นภาพจากทางด้านของกล้องบันทึกของตัว พี โอ วี เหรอ Plunger Cameraman ย้อนไปอีก นี่คือคิริโตะ คิริโตะคือ อยู่ในทุกๆเหตุการณ์สำคัญนะ โอ้โห แล้วขาขาด ย้อนกลับไป คือต้องบอกว่าคิริโตะเป็นคนที่แบบใจกล้ามากนะ ตัวเล็กตัวใหญ่คือเขาไม่เคยกลัวนะ อ๋อ เราจะจำนายตลอดไปนะคิริโตะ ดูดิ ตัวซ้ายยังวิ่งหนีเลย คิริโตะมันเดินเข้าใส่อ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะ ย้อนไปหนึ่งที หึ ปีหนึ่งเก้าแปดห้า ตอนสิบโมงครึ่ง ย้อนไปเกือบสามสิบปีที่แล้วเหรอ
Switch it back to
เดฟ หันมองกล้องข้างหลังหน่อยสิ
I'm good.
เดี๋ยวยังไงผมขึ้นซับไตเติลไว้ให้ครับว่าเขาคุยอะไรกัน
Okay, we're all set.
Proceed with phase one.
เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งได้เลยเคที่นั่นแน่มีมากดไลค์ด้วยเฮ้ยผมรู้แล้วว่าเด็กกับเคที่คือใครผมรู้แล้วว่าเขาคือใครใน Skibidi Toilet ทุกคนใช่แน่ๆผมว่าใช่ชัวร์เอาแล้วว่ะขอบวกตู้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 วูบูมทีมขาคู่ไปหนึ่งทีเอาว่ะยิงเข้าดวงตาไปปัสสอสกิปอู้มีทีมรับสู้ของกิริโตะด้วยเอาดีบอกเลยว่าโดนเต็มๆเอาเลยว่าไปกินไฟเดอร์วูมโคตรเอาเรื่องลุกขึ้นมาเพื่อนมือนี้ก็ได้คือพวกหัวกล้องมันมีแบบมีหลายโมเดลมากอ่ะโอ้โหแล้วแม่งคือโคตรเยอะอะไรอ่ะโอ้ล็อกเป้าหมายนี่เราอยู่ในมุมมองของ พี โอ วี Black Camera Woman เหรอผมว่าละปืนมันดูแปลกๆเอาแล้วไงเชดโดอุ้ยไอตัวนี้มันโคตรใหญ่อ่ะเราจะเรียกว่า mutant ได้ไหมเป็นเหมือนนักกล้ามอ่ะเป็นเหมือนลัมโบ้เลยดูมันฉีกยิ้มดิดูมันฉีกยิ้มอ๋อใครมาวะใครมาเฮ้ยด็อกเตอร์ไม่ตายเหรอมันคือด็อกเตอร์เหรอจริงปะเนี่ย What อ๋อ ที วี Woman คือควบคุมทางด้านของหุ่นหรือว่า robot ด็อกเตอร์อยู่เหรอเอาแล้วโอ้ยนี่คือคอนเทนเนอร์เหมือนเราเคยเห็นใน อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบวะผมจำไม่ได้นะเอาแล้วว่ะถ้ามหาเทพจีแมนมีอึ้งมีอึ้งมีอึ้งบอกเลยเจอด็อกมีอึ้งยังไง <laughs> ยังอึ้งอยู่ไหนว่าพ่อตายไปแล้วยังไงล่ะเชดเอาแล้ววะฮิวแม่จะรอดไหมโอ้ยปุ๊บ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 โอ้โหมีปืนหลายกระบอกเอาแล้วไงหืมอุ้ยลูกกระสุนแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้เขาก็คือ titan speaker man มาอย่างเท่เอาแล้วว่ะ titan camera man ก็มาพี่เบิร์มก็มาเอาดิไม่มีที่ให้แกได้หนีอีกต่อไปแล้วโง่เอ้ยพวกแกไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นอยู่กับอะไร ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร แกก็ไม่น่าจะมีลมหายใจจนถึงเวลานั้นหรอกนะเจ้าจีเลียมโอ้ยมันชาร์จปืนแล้วมันชาร์จปืนแล้ว โอ้ยจบอ่ะ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่งจากช่องคุณ DaFuqBoom บอกเลยว่าเนื้อเรื่องยังคงดุเดือดเหมือนเดิม รวมถึงมีการเฉลยความลับด้วย ว่าทางด้านของเคที่แล้วก็ทางด้านของเดฟเนี่ยเขาเป็นตัวละครอะไรใน Skibidi Toilet นั่นเอง ใครที่ตามเนื้อเรื่องไม่ทันหรือว่าเดาไม่ออก เดี๋ยวผมจะทำการ recap ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกหนึ่งรอบนั่นเองครับเมื่อเริ่ม อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่งมาเราก็จะได้เห็นภาพของ Plunger Cameraman หรือว่าคิริโตะในหลาย ๆ เหตุการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาของการจากไป หรือแม้แต่ตอนที่เขาเข้าสู้กับศัตรูแบบไม่มีความเกรงกลัว โดยไฮไลท์ของช่วงแรกนั้นจะเป็นไฟล์วิดีโอในห้องแลบปี หนึ่งเก้าแปดห้า เราจะได้เห็นคนอยู่หน้ากล้องทั้งหมด สี่ คนครับ โดยผู้หญิงจะมีชื่อว่าเคที่ส่วนผู้ชายคนขวาสุดจะมีชื่อว่าเดฟ แล้วก็สองคนด้านซ้ายผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะว่าไม่มีการเรียกชื่อนะฮะ จากภาษากายผมคิดว่าเคที่หรือผู้หญิงตรงหน้าเราน่าจะเป็น Black Camera Woman เพราะดูจากความสดใสและการชูนิ้วโป้งสองมือแบบนี้ไม่น่าจะเป็นใครอื่นนอกจาก Black Camera Woman แน่นอนฮะ ส่วนเดฟหรือผู้ชายทางขวาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคิริโตะหรือว่า Plunger Cameraman แน่นอน ด้วยมาดที่เข้มขรึมแต่แอบซ่อนไปด้วยความเท่และความเก่งอยู่ด้านใน ดังนั้นผมจึงขอฟันธงเลยครับว่านี่คือ Plunger Cameraman กับ Black Camera Woman แน่นอนนั่นเอง ต่อมาเราจะได้รู้ว่าคลิปวิดีโอทั้งหมดที่เราเห็นนั้นถูกสื่อสารจากมุมมองของ Black Camera Woman เพราะหากเราดูจากท่าทางการนั่งชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่ และอาวุธที่มีความแตกต่างกับ camera man คนอื่นๆ แถมกระสุนของเขายังมีการล็อกเป้าหมายได้อีก บอกเลยว่าชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์ครับว่านี่คือ Black Camera Woman โดยเธอจะมาพร้อมความแค้นและความเสียใจ ที่เพื่อนซี้อย่าง Plunger Cameraman เพิ่งตายไป เธอเลยจัดหนักจัดเต็มใส่พวกโถส้วมกันใหญ่เลยฮะ ต่อมาเราก็จะได้เจอกับ Scientist Skibidi Toilet หรือเจ้าด็อกเตอร์ที่ควรจะตุยไปตั้งแต่ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ซึ่งก็ได้จะตุยไปแล้วจริงๆแหละครับ เพราะเจ้าด็อกเตอร์ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้มันถูกควบคุมโดย ที วี Woman นั่นเองครับ และแล้วมหาเทพ G-Man ก็ได้ปรากฏตัวตรงหน้าพร้อมกับทำหน้าเหวอเมื่อเจอกับด็อกเตอร์อีกหนึ่งครั้ง แต่ด้วยมันที่โดน Scientist Skibidi Toilet ทำการโจมตีมันเลยไม่มีทางเลือกครับจำเป็นที่ต้องสู้กลับแล้วก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ด้วย ต่อมาเราก็จะได้เห็นพวกโถส้วมกำลังขนตู้คอนเทนเนอร์อยู่ ซึ่งผมว่าข้างในมันน่าจะมีอะไรสำคัญ ไม่เช่นนั้นพวกมันไม่น่าจะย้ายออกมาแน่นอนฮะ ผ่านไปไม่นานก็มีลูกกระสุนสีแดงยิงใส่เขาอย่างจัง แล้วก็เป็นการปรากฏตัวอีกครั้งสำหรับ titan ของพวกพันธมิตร บอกเลยว่ามากันแบบเต็มสูบไม่ว่าจะเป็น titan speaker man titan camera man แล้วก็ titan tv man ฮะ โดย titan tv man ได้มีการพูดว่าแกไม่มีที่หนีแล้วเจ้า G-Man ส่วน G-Man ก็พูดกลับมาว่าจะพวกโง่แกไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังจะมา โดยพี่ใหญ่ฝั่งทีวีก็บอกประมาณว่าอะไรจะมาก็ช่างฉันไม่สนใจหรอกแต่แกไม่มีทางรอดไปถึงเวลานั้นแน่นอน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยอีกเช่นเคยนั่นเองครับ และนั่นก็คือบทสรุปใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่ง Skibidi Toilet จากช่องคุณ DaFuqBoom ก็ต้องมารอลุ้นกันละฮะว่า อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part สอง จะเป็นยังไง ทางด้านของตัว G-Man Toilet จะสามารถหลบหนีหรือว่าต่อกรกับพวกอาริอันได้หรือไม่นั่นเองครับผม วันนี้เพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรสามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนั่นเองครับ และคลิปต่อไปอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้เช่นเดียวกัน วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนแต่ก่อนที่จะจากลากันไป อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วย วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ